ก็จะเห็นได้ว่านะคะครอบครัวที่ที่มีลักษณะของการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาตินะคะก็จะมีสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อค้นพบที่สำคัญว่านอกจากรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของรายจ่ายหรือภาวะหนี้สินตามมาด้วยนะคะ ค่ะ ขอสวัสดีทุกท่านในอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลำดับถัดไปจากนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอนะคะภาพรวมของโครงการวิจัยย่อยนะคะที่เน้นในเรื่องของ มิติการขยายตัวนะคะของเศรษฐกิจนะคะในระดับชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาตินะคะซึ่งการขยายตัวของเศรษฐกิจในที่นี้นะคะก็จะเน้นไปที่เรื่องของ ในลักษณะของการเกิดโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะรวมถึงพิจารณานะคะควบคู่ไปกับมิติเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะคะที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วยนะคะจะดูว่า ชุมชนที่มีการขยายตัวมีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติเนี่ยเขามีนะคะ ความสามารถนะคะในการจัดการทุนด้านต่างๆนะคะอย่างไรบ้างหรือว่าคนในชุมชนมีส่วนร่วมนะคะในการที่จะดูแลจัดการทุนของตัวเองอย่างไรนะคะทั้งในแง่ของการดูแลทุนเศรษฐกิจนะคะทุนวัฒนธรรมทุนสังคมทุนกายภาพแล้วก็ทุนที่เป็นทุนในลักษณะของ ทุนทรัพยากรธรรมชาตินะคะซึ่ง ที่มาและความสำคัญในครั้งนี้นะคะก็มีความสืบเนื่องจากปรากฏการณ์การแต่งงานข้ามชาตินะคะที่เกิดขึ้นในบริบทสังคมอีสานนะคะซึ่ง จากการสำรวจนะคะข้อมูลการทบทวนวรรณกรรมนะคะซึ่งเป็นข้อมูลที่ ได้ปรากฏในรายงานการวิจัยตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะคะ สองพันเก้า นี่ก็มากกว่าเ, เกือบจะ ยี่สิบ ปีนะคะที่มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการนะคะเราก็พบว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยมีมีครอบครัวข้ามชาติในสังคมอีสานนะคะมากถึง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะแล้วก็มีการอาศัยกระจายตัวอยู่ใน สี่จังหวัดของภาคอีสานนะคะที่สูงที่สุดก็คือลำดับแรกจังหวัดนครราชสีมานะคะลำดับที่สองคือจังหวัดขอนแก่นลำดับที่สามอุดรธานีแล้วก็ลำดับที่สี่คือจังหวัดหนองคายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์การแต่งงานข้ามชาติที่มีความเข้มข้นนะคะ มีข้อค้นพบที่สำคัญว่าผู้หญิงที่แต่งงานกับชายชาวต่างชาติเนี่ยยังคงมีความสามารถในการที่จะรักษาสายสัมพันธ์กับครอบครัวกับชุมชนบ้านเกิดของเธอนะคะแล้วก็ความเชื่อมโยงดังกล่าวเนี่ยมันคือลักษณะสำคัญของการสะท้อนนะคะความเป็นครอบครัวข้ามชาตินะคะซึ่งการทำรงรักษาสายสัมพันธ์นะคะเกิดขึ้นได้ในหลายลักษณะซึ่ง มิติที่สำคัญที่สุดในการทำรงความสัมพันธ์แบบข้ามชาติก็คือการส่งเงินกลับนะคะหรือการที่ผู้หญิงนะคะที่สมรสกับชายชาวต่างชาติเนี่ยยังคงนะคะมีการสนับสนุนนะคะครอบครัวชุมชนของเธอผ่านการ สนับสนุนทุนเศรษฐกิจนะคะให้กับ วัดนะคะมีการบริจาคให้กับโรงเรียนหรือมีการช่วยบุญนะคะช่วยงานบุญงานสาธารณกุศลของชุมชนอยู่เรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็เป็นเป็นที่มาและความสำคัญว่าจากการที่ มันมีจำนวนนะคะของผู้หญิงไทยที่สมรสข้ามชาติมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็มีข้อสมมุติฐานว่าการที่ผู้หญิงเหล่านี้นะคะไปอาศัยอยู่นะคะยังถิ่นปลายทางนะคะกับคู่สมรสนะคะรวมถึงมันก็มีบางบางครอบครัวนะคะที่มีการโยกย้ายถิ่นฐานอพยพกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยหลังจากที่สามีชาวต่างชาติเนี่ยได้เกษียณอายุราชการเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นเป็นมูลเหตุเป็นสาเหตุสำคัญที่นำมาสู่เรื่องของ การขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานนะคะลักษณะทางกายภาพและการขยายตัวของทุนทางเศรษฐกิจในมิติต่างๆด้วยนะคะโดย วัตถุประสงค์นะคะของ ชุดโครงการโครงการวิจัยย่อยนี้นะคะก็มีความมุ่งหวังที่จะสำรวจสถานะทางเศรษฐกิจนะคะการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานและการกลายเป็นเมืองรวมถึงรูปแบบการจัดการทุนของครอบครัวและชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติด้วยนะคะโดยจุดมุ่งหวังที่นอกเหนือไปจากนี้ก็คือต้องการที่จะ จัดทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายแล้วก็สร้างความร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนระบบ สนับสนุนทางสังคมนะคะที่จะ ช่วยให้ครอบครัวข้ามชาติเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันได้โดยจากปราศจากความขัดแย้งหรือความแตกต่างในมิติทางด้าน วัฒนธรรมนะคะแล้วก็ในการศึกษาครั้งนี้นะคะได้มีการทบทวนแนวคิดที่สำคัญนะคะเพื่อใช้เป็นกรอบในการวิจัยสองแนวคิดด้วยกันนะคะก็คือแนวคิดครอบครัวข้ามชาติแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของการขยายตัวของชุมชนนะคะซึ่งในการขยายตัวของชุมชนในที่นี้นะคะจะเน้นไปที่การศึกษาการเปลี่ยนแปลงของชุมชนนะคะว่ามันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นเมืองแล้วก็การขยายตัวของชุมชนเนี่ยในท้ายที่สุดนะคะจะเน้นเรื่องของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเงื่อนไขต่างๆนะคะทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างเป็นพลวัตของสังคมนะคะที่ถูกกระตุ้นเร้าด้วยวิถีการบริโภคแบบทุนนิยมแล้วก็เรื่องของ globalization ต่างๆนะคะการสนับสนุนนโยบายจากภาครัฐนะคะรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้เรื่องของการคมนาคมขนส่งการติดต่อกันเนี่ยมันสามารถเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการขยายตัวของทุนการขยายตัวของชุมชนก็จะมีการพิจารณาเรื่องของการสะสมทุนในมิติต่างๆของชุมชนร่วมด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยสำคัญที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้เกิดการขยายตัวของชุมชนนะคะแล้วก็มองว่าการย้ายถิ่นแล้วก็การสมรสนะคะข้ามชาติข้ามวัฒนธรรมนี่แหละที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ พื้นที่ต้นทางนะคะหรือพื้นที่บ้านเกิดของ ผู้หญิงชาวอีสานเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้นะคะโดยการย้ายถิ่นนะคะจะนำมาซึ่งความทันสมัยนะคะเข้ามาสู่ชุมชนนะคะมีการส่งเงินกลับนะคะภูมิลำเนามากยิ่งขึ้นจากการที่ผู้หญิงนะคะไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเธอได้มีการทำงานนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินนะคะส่งเงินกลับมาให้กับพ่อแม่ลูกหลานที่บ้านนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า ในชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติหรือมีผู้หญิงไทยสมรสกับชายชาวต่างชาติเนี่ยก็จะมีการเติบโตของ กายภาพหรือโครงสร้างพื้นฐานในลักษณะต่างๆเช่นผู้หญิงเหล่านี้จะมีการส่งเงินกลับแล้วก็ให้ครอบครัวนะคะเปิดกิจการต่างๆในชุมชนเช่นเปิดร้านอาหารนะคะเปิดคาเฟ่เปิดร้านกาแฟนะคะมีร้านนวดที่ทันสมัยเกิดขึ้นในชุมชนนะคะเกิดการที่มีเงินไหลเวียนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในในบางกิจการนะคะก็ทำให้มีการจ้างงานในชุมชนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็เป็นมิติการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะในส่วนของระเบียบวิธีวิจัยในการศึกษาในครั้งนี้นะคะจะใช้วิธีวิจัยแบบผสมผสานนะคะหรือ Mixed Methodology นะคะโดยการศึกษาในระยะที่หนึ่งนะคะจะเป็นการศึกษาเชิงคุณภาพโดยใช้เครื่องมือที่สำคัญก็คือแนวทางการสัมภาษณ์นะคะโดยมีผู้ให้ข้อมูลสำคัญนะคะก็คือ ชุมชนนะคะแล้วก็ครอบครัวที่มีการแต่งงานนะคะข้ามชาตินะคะโดยเราจะมีการจำแนกนะคะว่ากลุ่มแรกเนี่ยที่เป็นผู้ให้ข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือสมาชิกในครอบครัวนะคะที่มีการแต่งงานข้ามชาตินะคะโดยแยกออกเป็นสองจังหวัดด้วยกันก็คือเก็บข้อมูลจังหวัด ขอนแก่นสิบครอบครัวแล้วก็จังหวัดอุดรธานีอีกสิบครอบครัวรวมเป็นยี่สิบนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้รู้นะคะที่จะให้ข้อมูลภาพรวมในระดับชุมชนก็จะมีการเก็บข้อมูลโดยการสัมภาษณ์บริบทเรื่องของพัฒนาการนะคะประวัติศาสตร์การแต่งงานข้ามชาติของคนในชุมชนก็จะสัมภาษณ์จาก ตัวผู้นำชุมชนนะคะจังหวัดพื้นที่ละห้าคนเช่นเดียวกันนะคะส่วนการวิจัยในระยะที่สองนะคะเพื่อให้ประเด็นการศึกษาของเราครอบคลุมในมิติเรื่องของการขยายตัวในมิติต่างๆก็ได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยเชิงปริมาณนะคะโดยมีเครื่องมือก็คือเราใช้แบบสัมภาษณ์นะคะในการที่จะ เก็บข้อมูลกับคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนะคะที่มีความหนาแน่นนะคะของการแต่งงานข้ามชาตินะคะโดยทำการสุ่มตัวอย่างนะคะโดยใช้สูตรแบบไม่ทราบประชากรนะคะได้จำนวนกลุ่มตัวอย่างทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบสี่คนนะคะแต่ได้มีการปรับขนาดกลุ่มตัวอย่างเป็นสี่ร้อยคนนะคะเพื่อให้ข้อมูลมันมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นนะคะและผลการวิจัยที่สำคัญนะคะในการศึกษาในครั้งนี้ก็สามารถจำแนกออกได้เป็น เป็นสามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือเป็นผลการศึกษาที่เกี่ยวเนื่องกับสถานะทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานด้านต่างๆนะคะในผลด้านที่สองก็คือเรื่องของรูปแบบการจัดการทุนแล้วก็แนวทางการพัฒนานะคะเพื่อที่จะให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานเพื่อจัดการทุนและทรัพยากรร่วมกันของชุมชนนะคะในส่วนของสถานะทางเศรษฐกิจและการขยายตัวนะคะของโครงสร้างพื้นฐานนะคะในชุมชนที่มีการสมรสนะคะข้ามชาติเนี่ยใน พื้นที่นะคะที่เป็นพื้นที่เป้าหมายของการศึกษานะคะจากสถิติที่นำเรียนไปเบื้องต้นก็คือจังหวัดที่มีการอยู่อาศัยหรือมีการสมรสของครอบครัวข้ามชาติสี่อันดับแรกก็คือ นครราชสีมาอุดรธานีขอนแก่นแล้วก็หนองคายนะคะแล้วในการศึกษาครั้งนี้นะคะเราเลือกศึกษาที่ สองจังหวัดก็คือจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่า ในบริบทของสองจังหวัดนี้นะคะก็จะเป็นจังหวัดที่ ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของภาคอีสานเป็นศูนย์กลางของสถาบันการศึกษามีการขยายตัวของพื้นที่เมืองนะคะมีการพัฒนาโครงสร้างด้านพื้นฐานที่เอื้ออำนวยให้เกิดการคมนาคมขนส่งอย่างต่อเนื่องนะคะจังหวัดขอนแก่นก็มีสนามบินนะคะส่วนจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนอกจากการมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เอื้ออำนวยแล้วนะคะอุดรธานีก็ยังมีประวัติศาสตร์นะคะของการที่มีการสมรสข้ามวัฒนธรรมนะคะอย่างยาวนานตั้งแต่ สมัยสงครามเวียดนามที่จังหวัดอุดรธานีก็คือเป็นเป็นฐานทัพนะคะที่สำคัญก็ทำให้เกิดนะคะปฏิสัมพันธ์นะคะข้ามชาติเกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็เห็นได้ว่านะคะ การมีโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็มีมีการลงทุนขนาดใหญ่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เกิดให้ทำให้เกิดปรากฏการณ์การแต่งงานข้ามชาติอย่างกว้างขวางเกิดขึ้นนะคะทั้งในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ในจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็ในประเด็นต่อมาในเรื่องของลักษณะของครอบครัวแล้วก็สถานะทางเศรษฐกิจของชุมชนที่มีการอยู่อาศัยนะคะเราก็ มีข้อค้นพบที่สำคัญนะคะที่สืบเนื่องนะคะจากงานศึกษาของอาจารย์ภานุนะคะก็คือว่าลักษณะการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติเนี่ยสามารถจำแนกออกได้เป็นสามลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะคะลักษณะแรกก็คือการอยู่ร่วมกันในประเทศไทยของครอบครัวข้ามชาตินะคะซึ่ง การอยู่อาศัยในลักษณะนี้นะคะก็คือคู่สมรสนะคะทั้งหญิงชาวไทยและชายชาวต่างชาติเนี่ยจะตัดสินใจร่วมกันนะคะที่จะย้ายถิ่นฐานกลับมาอาศัยอยู่ในชุมชนนะคะในภาคอีสานของประเทศไทยนะคะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ต้นทางนะคะแล้วก็จากการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะเราพบว่า ส่วนใหญ่นะคะครอบครัวที่ย้ายย้ายถิ่นฐานกลับมานะคะอยู่ที่อีสานเนี่ย จะเป็นครอบครัวที่มีสามีเกษียณอายุราชการแล้วนะคะโดยคนที่เป็นสามีเนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าปีนะคะเมื่อเกษียณอายุราชการจากการทำงานแล้วเนี่ยจึงย้ายถิ่นฐานกลับมาอยู่ประเทศไทยกับภรรยานะคะเนื่องจากว่า เขาก็พบว่าการอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าการอยู่อาศัยในในประเทศตะวันตกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นเป็นความต้องการของตัวภรรยาด้วยนะคะที่จะกลับมาดูแลพ่อแม่นะคะที่บ้านเกิดของเธอด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกของการอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะส่วนรูปแบบที่สองนะคะก็พบว่าเป็นลักษณะของการอยู่อาศัยของภรรยาชาวไทยที่อาศัยเพียงลำพังในประเทศไทยนะคะในรูปแบบนี้ก็คือว่า หญิงไทยเนี่ยจะไม่ได้มีการติดตามสามีไปใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะซึ่งก็เกิดขึ้นเนื่องจากเงื่อนไขในชีวิตหลายประการเช่นเงื่อนไขด้านการประกอบอาชีพนะคะเธออาจจะมีอาชีพที่อยู่ในประเทศไทยนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นข้อค้นพบที่สำคัญว่าผู้หญิงที่สมรสกับชายชาวต่างชาติเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายอาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนประกอบอาชีพราชการนะคะบางคนเป็นครูบางคนเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเงื่อนไขของการประกอบอาชีพก็ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ตัดสินใจที่จะ มีคู่สมรสเป็นชายชาวต่างชาติแต่ไม่ได้มีการโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็พบว่า บางส่วนก็มีข้อจำกัดในเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะเราก็เก็บข้อมูลในพื้นที่พบว่า เป็นช่วงที่เธอเดินทางกลับมาบ้านแล้วก็พอสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้มีการปิดประเทศเกิดขึ้นก็ทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ไม่สามารถที่จะ เดินทางกลับไปที่ประเทศของสามีได้นะคะก็ทำให้เราเจอรูปแบบของการอยู่อาศัยเพียงลำพังในประเทศไทยด้วยนะคะและในรูปแบบที่สามนะคะจะเป็นการย้ายถิ่นฐานไปอยู่ร่วมกันในต่างประเทศของผู้หญิงไทยกับสามีชาวต่างชาตินะคะโดยการย้ายไปอยู่นะคะจะเกิดขึ้นหลังจากมีการจดทะเบียนสมรสนะคะแล้วก็อยู่อาศัยภายใต้การมีวีซ่าคู่สมรสนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีการพาลูกนะคะย้ายไปอยู่ด้วยนะคะเพื่อให้ลูกเนี่ยได้รับโอกาสนะคะในการที่จะ เรียนรู้นะคะภาษาวัฒนธรรมแล้วก็เข้าสู่ระบบการศึกษาของ ประเทศของสามีด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจากการสัมภาษณ์นะคะเราก็พบว่าการที่ผู้หญิงตัดสินผู้หญิงไทยตัดสินใจย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในประเทศของสามีเนี่ยก็เนื่องด้วยว่าโอกาสทางด้านเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าการไปอยู่กับสามีเนี่ยก็ทำให้เธอมีโอกาสที่จะ มีงานทำนะคะมีโอกาสในการสะสมทุนเศรษฐกิจแล้วก็ มีโอกาสที่จะส่งเงินรายได้ส่งเงินกลับนะคะมาช่วยเหลือครอบครัวที่ประเทศต้นทางด้วยนะคะอันนี้คือลักษณะการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาตินะคะแล้วก็ ในภาพรวมนะคะก็จะเห็นได้ว่า จาก การศึกษาในเชิงปริมาณนะคะจากกรณีศึกษา สี่ร้อย ตัวอย่างเนี่ยในภาพรวมเราก็จะเห็นว่าครอบครัวส่วนใหญ่นะของ ชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติจะมีสมาชิกในครอบครัวเพียง หนึ่งถึงสาม คนนะคะส่วนใหญ่ก็มีเป็นประชากร วัยพึ่งพิงนะคะแล้วก็อายุเฉลี่ยของสมาชิกในครอบครัวจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ปีนะคะและ สถานะนะคะในชุมชนก็จะเป็นทั่วไปก็คือจะเป็นสมาชิกในชุมชนและก็ รองลงมาก็จะเป็นการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในรูปแบบของการเป็นอสมนะคะและก็ในมิติทางด้านเศรษฐกิจนะคะโดยเฉพาะยิ่งด้านรายได้ก็จะเห็นว่าในภาพรวมของทั้งสองจังหวัดนะคะในชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาติเนี่ยจังหวัดขอนแก่นนะคะจะมีรายได้ต่อต่อเดือนรวมของสมาชิกเนี่ยอยู่ที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะส่วนจังหวัดอุดรธานีจะสูงขึ้นมากว่ากว่านั้นนิดนึงก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะส่วนรายได้ต่อปีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง ห้าแสน บาทนะคะแต่ก็จะมี ในบางครอบครัวนะคะที่มีรายได้นะคะจากรายได้นอกภาคเกษตรนะคะเป็นตัวเลขสูงถึง สามล้านหกแสน บาทด้วยกันนะคะโดยเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะครอบครัวที่ที่มีลักษณะของการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาตินะคะก็จะมีสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อค้นพบที่สำคัญว่านอกจากรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของรายจ่ายหรือภาวะหนี้สินตามมาด้วยนะคะโดยการเก็บรวบรวมข้อมูลเชิงคุณภาพจากการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็มองว่าการที่มี การขยายตัวนะคะมีความสะดวกสบายมีร้านอาหารมีคาเฟ่เข้าถึงในชุมชนเนี่ยมันก็ทำให้วิถีชีวิตของชาวบ้านเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะจากคือที่ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยจำนวนมากก็จำเป็นที่จะต้องมีวิถีการบริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีการเลียนแบบรสนิยมการบริโภคของชาวตะวันตกที่มาอาศัยอยู่ในชุมชนด้วยนะคะมีพฤติกรรมการไปใช้บริการร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆอันนี้เป็นเป็นลักษณะของการบริโภคที่เกิดขึ้นนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนนะคะซึ่งก็มีเสียงสะท้อนของคนในชุมชนว่าในมิติในด้านหนึ่งเนี่ยเศรษฐกิจถามว่าเศรษฐกิจดีขึ้นไหมมันดีขึ้นในลักษณะที่ว่ามันมีความเจริญมันมีความทันสมัยมากขึ้นแต่ผลที่ตามมาก็คือว่าชาวบ้านต้องมีภาระค่าใช้จ่ายทางด้านเศรษฐกิจสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การ กลายเป็นเมืองนะคะของ ชุมชนที่มีการอยู่อาศัยนะคะของครอบครัวข้ามชาติเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะของชนบทเนี่ยจะยังคงมีลักษณะของการดำรงชีพนะคะมีการทำการเกษตรมีมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคะที่คล้ายคนเมืองในบางมิตินะคะซึ่ง มันก็อาจจะเป็นการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคนในชุมชนด้วยอย่างที่นำเรียนให้ทราบก็คือว่าเมื่อมีร้านอาหารนะคะมี คาเฟ่มีกิจการใหม่ๆเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยโอกาสในการที่ชาวบ้านจะได้รับการจ้างงานในชุมชนก็สูงขึ้นตามมาด้วยนะคะส่วนในลักษณะของชุมชนเมืองนะคะที่มีการอยู่อาศัยนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมืองไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะคะเพราะว่าเมืองมันก็มีการเติบโตอยู่แล้วแต่ส่วนที่เปลี่ยนก็คือชุมชนชนบทที่ มีมิติเรื่องของการขยายตัวของโครงสร้างพื้นฐานอย่างชัดเจนนะคะส่วนรูปแบบในการจัดการทุนนะคะของครัวเรือนแล้วก็ชุมชนที่มีการอยู่อาศัยของครอบครัวข้ามชาตินะคะก็จะเห็นได้ว่าในภาพรวมนะคะมีการจัดการทุนนะคะอยู่ในระดับสูงนะคะถึง ห้าสิบสี่จุด สองห้า นะคะและ ถ้าหากแยกเป็นรายด้านนะคะจะเห็นว่าชุมชนจะมีจะมีเรื่องของการจัดการทุนทางด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ทุนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยในระดับที่ต่ำนะคะซึ่ง จากข้อค้นพบในในเชิงการศึกษาเชิงคุณภาพก็พบว่าการจัดการทุนเศรษฐกิจที่ต่ำก็เนื่องด้วยว่าชาวบ้านเนี่ยมีมีลักษณะของ มีรายได้สูงแต่ก็มีมีหนี้สินสูงเพิ่มตามมาแล้วก็มีแหล่งเงินกู้นะคะในรูปแบบต่างๆที่ชาวบ้านสามารถเข้าถึงได้นะอันนี้ก็เป็นผลกระทบจากการขยายตัวของเมืองนะคะส่วนในเรื่องของทุนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะส่วนใหญ่ชาวบ้านนะคะจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากจากตัว common property ตรงนี้เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องของการบริหารจัดการนะคะสินทรัพย์ของครัวเรือนของตัวเองเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เลยเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าด้านอื่นนะคะ ในส่วนของการมีส่วนร่วมในการจัดการทุนและทรัพยากรของชุมชนนะคะก็จะมีภาพรวมอยู่ในสัดส่วน สี่สิบเจ็ดภาพรวม สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าแยกเป็นรายด้านนะคะก็จะเป็นที่น่าสังเกตว่า มีการจัดการทุนทางด้านวัฒนธรรมนะคะใน ค่าเฉลี่ยนะคะร้อยละที่สูงนะคะแต่ทุนทรัพยากรธรรมชาตินะคะก็มีน้อยกว่าด้านอื่นนะคะก็จะเห็นได้ว่าในมิติของการจัดการทุนนะคะของครอบครัวข้ามชาตินะคะก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของทุนความรู้นะคะก็จะเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่า ผู้หญิงที่สมรสนะคะกับชายชาวต่างชาติก็จะมีการถ่ายทอดความรู้นะคะในมิติทางด้านภาษานะคะแล้วก็วัฒนธรรมให้กับลูกหลานนะคะและในขณะเดียวกันก็จะเป็นเป็นสื่อกลางนะคะในการที่จะทำให้นะคะคู่สมรสของตัวเองเนี่ยได้เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะในมิติของทุนเศรษฐกิจนะคะครอบครัวข้ามชาติจะมีมีบทบาทในเรื่องของการบริจาคเงินทุนทรัพย์สินนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนนะคะเช่นมีการบริจาคนะคะอุปกรณ์กีฬาสร้างห้องน้ำนะคะให้กับโรงเรียนมีการบริจาคสมทบนะคะในการจัดงานบุญงานกุศลต่างๆในชุมชนนะคะส่วนมิติด้านทุนทางสังคมและการรวมกลุ่มเพื่อการทำกิจกรรมต่างๆนะคะครอบครัวข้ามชาตินะคะก็จะมักจะไม่ค่อยมีบทบาทมากนักนะคะส่วนหนึ่งก็ด้วยว่า เขาไม่ค่อยได้อาศัยอยู่ในชุมชนนะคะบางส่วนก็คือยังอาศัยอยู่ใน ประเทศของสามีนะคะตรงนี้ก็จะไม่ค่อยได้เข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มชุมชนมากนักนะคะในมิติทุนวัฒนธรรมนะคะเราพบว่ามีการจัดการทุนวัฒนธรรมในระดับสูงนะคะโดยเฉพาะยิ่งการสนับสนุนให้มีการประกอบพิธีกรรมงานบุญประเพณีต่างๆนะคะตรงนี้ก็ ทำให้เกิดการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมในในท้องถิ่นด้วยนะคะส่วน มิติด้านทุนกายภาพนะคะจะเห็นได้ว่าการที่มี การขยายตัวของครอบครัวข้ามชาติเนี่ยมันก็ส่งผลโดยตรงต่อการเติบโตนะของทุนกายภาพไม่ว่าจะเป็นการที่ชุมชนเนี่ยมีการจัดสรรนะคะให้ไฟฟ้าน้ำประปานะคะถนนหนทางเนี่ยมันมีความนะคะเข้าถึงนะคะชุมชนได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็ครอบครัวข้ามชาติบางส่วนนะคะก็มีส่วนสนับสนุนนะคะในการที่จะบริจาคทรัพย์ของตัวเองเพื่อให้เกิดการ เติบโตของทุนทางกายภาพในมิติต่างๆนะคะแล้วก็ในมิติสุดท้ายนะคะเป็นมิติในเรื่องของการจัดการทุนทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะก็จะมีข้อค้นพบว่าครอบครัวข้ามชาติส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้มีบทบาทหรือไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติของชุมชนนะคะก็เนื่องมาจากนะคะเขาเน้นการใช้นะคะในบริบทของครอบครัวของครัวเรือนเป็นหลักจึงจึงมีหน้าที่ไม่ได้มีไม่ค่อยได้มีหน้าที่มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติตรงส่วนนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นข้อค้นพบที่สำคัญนะคะจากการศึกษานะคะในชุดโครงการวิจัยในเรื่องของการขยายตัวในมิติของโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจแล้วก็การจัดการทุนในระดับชุมชนและก็ครอบครัวของ ครอบครัวข้ามชาติ